รายการบ้านธัมมะ เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
สวัสดีครับนี่คือรายการบ้านธัมมะนะครับเราพบกันที่นี่เวลาเดียวกันนี้กับผมธนากร นรวชิรโยธิน รายการของเราได้รับการสนับสนุนเนื้อหาที่ดียิ่งเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับโดยมูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนาครับ ในสัปดาห์นี้นะครับเราจะสนทนาธรรมในหัวข้อพระสูตรที่มีชื่อว่าปฐมทารุขันธสูตรครับ เป็นพระสูตรที่อุปมาสังสารวัฏ กับการลอยน้ำของขอนไม้นะครับว่าจะมีความละเอียดลึกซึ้งอย่างไรบ้างน่าสนใจมากทีเดียวครับ พระธรรมเป็นสิ่งที่มีค่าทุกคำนะครับเพราะว่าแต่ละคำเนี่ยครับส่องให้เห็นตัวจริงหรือว่าลักษณะที่แท้จริงของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะฉะนั้นจากพระสูตรดังกล่าวนะครับจะน้อมไปสู่ความเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏอย่างไรบ้างอย่าพลาดทีเดียวครับ คำศัพท์ธรรมะวันนี้นำเสนอคำว่าปณิธานครับ ปณิธานในภาษาบาลีหมายถึงการตั้งความปรารถนาด้วยความตั้งใจครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับไปติดตามชมเนื้อหากันเลยครับ
แต่ในขณะที่ในชีวิตประจำวันเนี่ยนะคะไม่ว่าจะทำอะไร เวลาที่เข้าใจธรรมะแล้วเนี่ยนะคะสภาพธรรมะที่ปรากฏเนี่ยมี ให้ศึกษาให้พิจารณา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะคะประโยชน์จากการฟังธรรมะก็คือค่อยๆที่จะเข้าใจสภาพธรรมะที่ปรากฏในชีวิตประจำวันจริงๆนะคะปัญญาที่จะค่อยๆเจริญขึ้นเจริญขึ้น แม้อกุศลธรรมเกิดนะคะก็ รู้ลักษณะของอกุศลธรรมนั้นๆตามความเป็นจริง ถ้าเราไม่เริ่มรู้จักขยะนี่นะคะเราจะนำขยะออกจากใจได้ยังไง ศึกษาเพื่อที่จะรู้จักว่าขยะชนิดไหนนะคะที่สะสมเอาไว้บ้าง หน้าตาเป็นยังไง
คือ อยากจะถามอาจารย์อนบนิดเดียวอะค่ะว่า ลักษณะของ ขยะภายในเนี่ย ที่ บางครั้งเนี่ย แม้แต่ตัวเราเองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะ เข้าใจได้ถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมะใช่ไหม เพราะว่า บางครั้งเนี่ยมีความรู้สึกว่า เราคิดว่าไม่ใช่ขยะ แต่ว่าพอศึกษาธรรมะแล้วเนี่ย เมื่อพิจารณาจริงๆแล้วเนี่ย ถึงจะเข้าใจว่ามันเป็นขยะ
พี่สุเชื่อไหมครับว่าคนที่เขาอยู่กับกองขยะจนชินเนี่ยเขาไม่รู้สึกว่าเป็นกลิ่นขยะ ผู้ที่เขา คอยแยกขยะแล้วก็เอาของขยะไปขายเนี่ยเขาก็จะชินกับกลิ่นขยะฉันใด พวกเราเนี่ยฮะที่ ชินกับกิเลสมีกิเลสเกิดขึ้นฮะจนชิน แล้วก็ชินกับกิเลสไม่รู้สึก ใช่ไหมครับบางคน
ในขณะเดียวกัน แม้นคนอื่นยิ่งยากใหญ่ เราเห็นแต่ภายนอกแต่ภายในเนี่ย เราไม่มีสิทธิ์เลย
ครับ
นอกจากจะพิจารณาแต่เราเท่านั้นใช่ไหม
ก็คือ เมื่อปัญญาที่จะเข้าใจลักษณะของอกุศลธรรมในชีวิตประจำวันตรงตามความเป็นจริงนะฮะ
ประเด็นพี่สุกัญญาเดี๋ยวเรากลับมาสนทนาต่อในช่วง2นะคะแต่ก่อนอื่นดิฉันขอให้คุณคำปันประชาสัมพันธ์ค่ะ
ครับ ท่านอาจารย์กล่าวนะครับว่าจะเบิกบานอยู่บนกองขยะ หรือจะเบิกบานเมื่อได้ออกจากกองขยะ ข้อความนี้ก็มีใน MP3 แผ่นใหม่ของมูลนิธินะครับ ก็ขอเชิญทุกท่านนะครับที่สนใจ ก็มีแผ่น MP3 ออกใหม่นะครับซึ่งก็เป็นการทำงานแบบข้ามวันข้ามเดือนข้ามปีเลยนะครับ ตัดต่อธรรมะข้ามปีนะครับ อาจารย์นพก็ได้ ทุ่มเทเสียสละเวลานะครับในการที่จะ มอบสิ่งที่ดีๆให้กับทุกท่านนะครับเป็นการรวบรวม คำบรรยายของท่านอาจารย์ที่เป็นธรรมะข้อคิดเตือนใจนะครับสั้นๆมีบทนำแล้วก็ เกริ่นนำให้เข้าใจนะครับว่าที่จะกล่าวถึงต่อไปนี้เป็นเรื่องอะไรนะครับ มีทั้งหมดด้วยกัน85ข้อความนะครับซึ่งก็เป็นประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ85รวมธรรมะเตือนใจนะครับ ในปีพ.ศ. 2554 เป็นการรวบรวมธรรมะที่แสดงณสถานที่ต่างๆนะครับเป็นประโยชน์ เป็นเบื้องต้นสำหรับผู้ที่จะได้ฟังได้ศึกษาพระธรรมเพื่อความเข้าใจถูกต้องมากยิ่งขึ้นนะครับตอนนี้ก็มีไว้บริการที่ด้านหลังแล้วนะครับปกสวยงามมากเลยนะครับเชิญที่ด้านหลังนะครับ
เมื่อรู้ว่าตนได้ทำประโยชน์ในทางธรรมะให้แก่ผู้อื่น และผู้อื่นก็นำไปใช้ได้ผลดีแก่ชีวิตท่านก็พูดสั้นๆอย่างนี้นะมันเป็นประโยคที่รู้สึกจับใจมาก ทุกปีมาก็เคยแต่งคำอวยพรให้แก่ท่านอาจารย์ มันก็เป็นคำกวีที่หวานๆไพเราะอะไรอย่างนั้นนะฮะหลายคนก็พอใจที่จะฟัง พอ เกิดความรู้สึกเช่นนั้นแล้วก็ลองจับปากกาเขียน มันก็สามารถเขียนได้ฮะ สองบทแรกเป็นคำปรารภถึงความโศกเศร้าที่ได้ประสบมา จากภัยน้ำท่วม สามบทหลังเป็นปณิธาน โดยไม่ได้ตั้งใจว่าจะเขียนปณิธานเลยนะฮะ ผมขออ่านให้ที่ประชุมนี้ฟังร่วมรับรู้ในมโนปณิธานนี้ มโนปณิธาน ภัยน้ำน่าสลดแท้เทียวหนอ ทลายทั่วมิรังรอท่วมท้น ก่อพิษฤทธิ์แรงพอผลาญชีพ สุดเลี่ยงสุดหลีกพ้นสุดเศร้าเหลือแสน บ่แม้นการก่อนโน้นเคยขาน คำเพราะสนอสนิทมานเพื่อนพ้อง วันนี้ใช่เช่นวานวันเก่า คงแต่เจตจักต้องต่อตั้งปณิธาน นี่เป็นคำปรารภ บอกวันนี้ผมไม่เหมือนกับเมื่อ ครั้งก่อนๆ แต่นี้นานจักน้อมสดับธรรม อันท่านอาจารย์นำแนะให้ มนสิการะโดยสำเนียกแนว พูนเพิ่มปัญเยศไว้ผ่อนเว้นวางหาย เพียรคลายความติดข้องขังจิต ตามไตร่ตรองพินิจเนื่องไว้ ทุกขณะจะมิคิดขาดใคร่ครวญเฮย เทิดทุกอนุศาสตร์ไซ ทีท่วนทุกคำ มิทำอัตภาพให้เมินเฉย เจริญจิตมิละเลยระลึกรู้ สารศาสตร์ ท่านเฉลยฉลาดรอบ แสนยาก หากหานสู้จวบแจ้งสัจสาร นี่คือการจบปณิธานนับดู10ข้อจริงๆ และใช้บทกวี3บท มีทั้งหมด12วรรค ผมก็เลยนึกถึงกัลยาณมิตรท่านหนึ่งนะซึ่งได้พบที่มูลนิธินี้แหละคืออาจารย์อนบหอมจันทร์ ซึ่งท่านนั่งอยู่ที่นั่น ก็โทรศัพท์เล่าให้ท่านฟัง เรียนถาม ว่าถ้านำ บทกวีนี้ไปอ่านในที่ประชุมฟังจะดีไหมอาจารย์บอกดีดีเลยครับแต่ผมก็คิดว่าควรจะต้องขออนุญาตท่านอาจารย์ก่อนผมก็ได้ขออนุญาตจากท่านแล้วได้รับอนุญาตจากท่านจึงนำมาอ่านให้ฟัง แต่บทกวีนี้มันยังไม่มีบทสรุปนะ ฟังปณิธานไปแล้วสรุปว่ายังไง อยากจะให้อาจารย์อนบเนี่ยสรุปให้ฟังสักนิดหนึ่งมันคือยังไงแต่ว่าเป็นไง <laughs> ฟังปณิธานแล้วรู้สึกยังไงครับ
เป็นจากการที่ อาจารย์สวนิตได้ฟังธรรมะมากขึ้นแล้วก็มีความศรัทธา น้อมในพระธรรมเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นบทกวีจากที่เคยเป็นไปในการ สรรเสริญคุณของบุคคลอย่างเช่นท่านอาจารย์เนี่ยครับ ก็มีการปรุงแต่งที่เป็นไปในการ เห็นประโยชน์ของธรรมะ ที่ว่าเหมือนกับเป็นปณิธานในธรรมะก็คือเห็นประโยชน์ที่จะศึกษาพระธรรม นะครับเห็นประโยชน์ของการที่จะ อบรมเจริญปัญญาจนกว่าที่จะประจักษ์แจ้งสภาพธรรมะ ตามความเป็นจริงและปัญญาเจริญขึ้นโดยลำดับนะครับเพราะนั้นก็ เป็นเหมือนการบูชาคุณด้วยเป็นทั้งการที่แสดงถึงศรัทธาที่เพิ่มขึ้น นะฮะ เจตจำนงปณิธานที่เป็นไปใน ทางธรรมะที่เพิ่มขึ้น นะครับเพราะนั้นก็เป็นการสะท้อนหลายๆอย่างทั้งศรัทธาทั้งการน้อมบูชาและทั้งการเห็นประโยชน์ของพระธรรมเพิ่มขึ้นนะฮะก็เป็น สิ่งที่ดีนะฮะซึ่งชาวโลกก็สมมุติกันว่าช่วงนี้เป็นช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับก็ได้ รับฟังบทกวีนิพนธ์ที่เป็นโครงสี่สุภาพนะฮะซึ่งสะท้อนมาจากผู้ที่มีความศรัทธาแล้วก็เห็นประโยชน์ของพระธรรมนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนานะครับแล้วก็เป็น สิ่งที่เรานะครับก็ได้ยินได้ฟังโครงกลอนอื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นโครงกลอนกวีนะครับที่ประกอบด้วยพระธรรมเนี่ยครับก็ย่อมที่จะมีความไพเราะกับผู้ที่ เข้าใจพระธรรมผู้ที่เห็นประโยชน์พระธรรมด้วยกันนะครับแล้วก็ ชอบในบทกวีด้วย เรื่องภาษาเรื่องการแต่งอาจารย์ก็ สมบูรณ์อยู่แล้วนะครับไม่สามารถที่จะไป วิจารณ์อะไรได้ครับแต่ว่าความเห็นประโยชน์ในพระธรรมเนี่ยเป็นสิ่งที่ น่าชื่นชมมากเลยครับอาจารย์ที่อาจารย์ก็เหมือนเป็นผู้ใหญ่ที่เป็นผู้แทนของพวกเราที่ได้มาสะท้อน ออกมาในรูปของบทกวีนะฮะที่ถ่ายทอดออกมา ในโอกาสที่สมควรนะครับก็กราบขอบพระคุณอาจารย์ที่อุตส่าห์ไปแต่งให้นะฮะให้พวกเราได้ฟัง
แล้วผมก่อนจบผมก็ขอเพิ่มอะไรนิดหนึ่งนะฮะ คือหลังจากผมแต่งแล้วผมก็พิมพ์ขึ้นก็จบเท่าที่อ่านนั้น ตอนนี้ก็มานึกดูเอ๊ะมันไม่มีบทสรุป ก็เลยเขียนบทสรุปจึงเขียนไว้ด้วยดินสอ นะฮะ ผมอยากจะ นำแผ่นนี้ไปมอบให้ท่านอาจารย์ด้วยเพราะที่มอบไว้นั้นไม่มีบทสรุปถ้าอาจารย์จะกรุณาวิจารณ์บทสรุปด้วยผมจะเป็นพระคุณมากครับ
ก็ขออนุญาตอ่านบทสรุปของอาจารย์สวนิตนะครับ ภัยพาลรือจาบจ้วงจากหนไหนเหย โลภะละวางจนหมดสิ้น มิวาดหวังวังวนเวียนอยู่ แม้โศกปลายปลีกริ้น ห่อนได้หลงเหลือครับ
ก็ขอฟังจากคุณสวนิตด้วยตัวเองค่ะ
ค่ะ ท่านอาจารย์อยากให้คุณสวนิตอ่านเองค่ะ
คือบทสรุปนี้ก็ได้มาจากการฟังคำสอนของท่านอาจารย์นะฮะเป็นการตกผลึกความคิดในตัวผม ภัยพานรือจาบจ้วงจากหนไหนเฮย ภัยพานรือจาบจ้วงจากหนไหนเฮย โลภะละวางจนหมดสิ้น มิวาดหวังวังวนเวียนอยู่ ไม่วาดความหวังในวังวนคือในสังสารวัฏซึ่งมันเวียนวนอยู่ แม้โศกปลายปีกริ้น ห่อนได้หลงเหลือเป็นอุปมานะความโศกแค่ปลายปีกริ้นห่อนได้หลงเหลือ เชิญท่านอาจารย์ครับ
ค่ะก็เป็นโอกาสดีนะคะที่เราได้พบกันแล้วก็มีโอกาสได้ ปีติอนุโมทนาในความเข้าใจธรรมะของผู้ที่ได้ฟังธรรมะมานานจนกระทั่งท่านสามารถที่จะตั้งปณิธานในชาตินี้เพราะเหตุว่า เราไม่สามารถที่จะรู้ได้นะคะเพราะว่าขณะนี้ก็เป็นเพียงณกาลครั้งหนึ่ง ผ่านไปแล้วหมดไปแล้วก็เป็นอดีตทันทีที่จบก็เป็นอดีตแล้วแต่ว่าสิ่งที่สะสมไว้นะคะไม่ใช่แต่เฉพาะวันนี้แม้ในกาละก่อนๆที่ได้ผ่านมาแล้วเนี่ยค่ะก็สะสมจนกระทั่งสามารถที่จะทำให้เกิดปีติยินดีในความเข้าใจธรรมะของบุคคลที่มีความตั้งใจมั่นคงที่จะศึกษาพระธรรมต่อไปก็เป็นที่อนุโมทนาอย่างยิ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นเรื่องที่ว่าแต่ละคนเนี่ยค่ะก็จะได้เข้าใจชีวิตแต่ละหนึ่งตามความเป็นจริงเพราะว่าชีวิตของคุณสวนิตก็มีการสะสมมาที่สามารถจะประพันธ์นะคะสิ่งที่ทำให้คนอื่นเนี่ยได้เข้าใจ ละเอียดขึ้นเช่นแม้ความโศกเพียงเท่า ริ้นใช่ไหมคะ ปลายริ้นตัวริ้นหรือว่าปลายลิ้น ตัวริ้นใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องอ่านเองค่ะถึงจะทราบว่าความประสงค์ของผู้ที่เขียนเนี่ยเขียนจากใจของใครก็ของคนนั้นเพราะฉะนั้นจะเห็นคุณค่าของการฟังพระธรรมนะคะว่าในระหว่างที่ทุกคนเนี่ยอยู่ท่ามกลางความโศกเศร้า แต่เมื่อใดที่ปัญญาเกิดขณะนั้นไม่โศกเศร้าตามที่ควรจะเป็น เพราะเหตุว่าปัญญาสามารถที่จะเห็นถูกต้องตามความเป็นจริงและขณะนี้ก็เป็นการอบรมเจริญปัญญาที่จะเป็นผู้ตรงที่จะเข้าใจพระธรรมคือสิ่งที่มีในขณะนี้ไม่คำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงเพราะว่าปกติเนี่ยค่ะใครเลยที่จะอดคิดถึงอดีตและอนาคต แต่ว่าขณะใดก็ตามที่คิดไม่ใช่ความเข้าใจลักษณะของธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ ด้วยเหตุนี้พระธรรมทั้งหมดนะคะ 45 พรรษา ไม่ว่าจะฟังข้อความประทับใจใดๆ ก็เพื่อที่จะให้เข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏ ไม่ให้ห่างไปจากความจริงของธรรมะที่กำลังปรากฏในขณะนี้ จะช้าจะเร็วจะมากจะน้อย แต่จุดประสงค์ก็ เพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงๆ เป็นปัญญาที่ได้รับจากการฟัง การไตร่ตรอง การพิจารณา การอบรมนะคะ จนเห็นประโยชน์สูงสุดของปัญญาที่สามารถที่จะรู้ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏ ความจริงของสิ่งที่กำลังปรากฏเป็นธรรมะ ซึ่งภาษาบาลีใช้คำว่าธรรมะ แต่ภาษาไทยก็คือความจริงของสิ่งที่มีจริงๆที่กำลังปรากฏในขณะนี้ได้ถูกต้อง เมื่อเป็นอย่างนี้ก็จะเห็นได้นะคะว่าจะต้องอบรมความรู้ถูกความเห็นถูกความเข้าใจถูกมากสักแค่ไหน ที่จะรู้ว่าธรรมะเป็นธรรมะ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ใคร ไม่ใช่ของใคร แล้วก็ไม่อยู่ในอำนาจบังคับบัญชาของใครด้วย เพราะฉะนั้นฟังเพื่อละความไม่รู้ ละความสงสัย แต่ว่าตั้งจิตไว้ชอบด้วยการฟัง ไตร่ตรอง สภาพธรรมะที่กำลังปรากฏเพราะเหตุว่าทุกครั้งที่มีการกล่าวถึงธรรมะนะคะ หมายความถึงกล่าวถึงสิ่งที่กำลังมีจริงๆในขณะนี้ ที่สามารถจะเข้าใจตามที่ได้ฟังถูกต้องทุกประการ ก็เป็นเรื่องที่จะต้องฟังต่อไปนะคะ เพราะนี่เป็นเพียงณกาลครั้งหนึ่ง
หลายท่านก็ได้ฟังการอุปมาของผู้ที่เข้าใจธรรมะ แต่พระสูตรในวันนี้นะคะ ผู้ที่ทรงแสดงอุปมาเหมือนกัน ก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งแสดงถึงสภาพธรรมะที่มีจริงในขณะนี้เอง ดิฉันก็จะขออ่านบทสรุปซึ่งอยู่ในแผ่นที่สอง พระสูตรในวันนี้นะคะ มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค ปฐมทารุขันธสูตร ว่าด้วยอุปมาการท่องเที่ยวในสังสารวัฏกับท่อนไม้ลอยน้ำ พระผู้มีพระเจ้าทรงแสดงธรรมะแก่ภิกษุทั้งหลาย ด้วยข้ออุปมา ท่อนไม้ที่ลอยอยู่ในแม่น้ำคงคาว่า ถ้าท่อนไม้นี้ไม่เข้าใกล้ฝั่งนี้และฝั่งโน้น ไม่จมลงในท่ามกลาง ไม่เกยบก ไม่ถูกมนุษย์หรืออมนุษย์จับเอาไว้ ไม่ถูกเกลียวน้ำวนวนไว้ ไม่เน่าในภายใน ก็จะสามารถไหลเลื่อนไปสู่สมุทรได้ เปรียบเหมือนกับผู้อบรมเจริญปัญญา ถ้าไม่เข้าใกล้ฝั่งนี้คืออายตนะภายในหก ไม่เข้าใกล้ฝั่งโน้นคืออายตนะภายนอกหก ไม่จมลงในท่ามกลางคือนันทิราคะ คือความติดข้องด้วยอำนาจแห่งความเพลิดเพลิน ไม่เกยบกคืออัสมิมานะ ไม่ถูกมนุษย์จับไว้คือไม่คลุกคลีกับด้วยคฤหัสถ์ ไม่ถูกอมนุษย์จับไว้ คือไม่ประพฤติพรหมจรรย์เพื่อเกิดเป็นเทวดาในสวรรค์ชั้นหนึ่งชั้นใด ไม่ถูกน้ำวนคือกามคุณห้าวนไว้ ไม่เป็นผู้เน่าในภายใน คือไม่เป็นคนทุศีล ก็จะไปสู่พระนิพพานได้ เพราะสัมมาทิฏฐิคือปัญญาย่อมน้อมไปสู่พระนิพพาน จากการแสดงพระธรรมในครั้งนี้ นายนันทโคบาลซึ่งยืนอยู่ไม่ไกลจากพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ยินได้ฟังในสิ่งที่พระองค์ทรงแสดง เห็นตามความเป็นจริงดังที่พระองค์ทรงแสดง ทูลขออุปสมบท เป็น ขอโทษค่ะทูลขออุปสมบทในพระพุทธศาสนา และในที่สุดก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ดับกิเลสทั้งปวงได้หมดสิ้นค่ะอันนี้ก็จะเป็นข้อความสรุปของพระสูตรในวันนี้ ซึ่งการท่องเที่ยวในสังสารวัฏเปรียบได้กับท่อนไม้ลอยน้ำช่วงแรกดิฉันก็กราบเรียนท่านอาจารย์ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าข้อความนี้ยาวสั้นแค่ไหนคะสำหรับคนฟัง รู้สึกว่ายาวหรือรู้สึกว่าสั้น ค่ะ บางท่านบอกว่าสั้น และความจริงสั้นหรือยาวนะคะ อยู่ที่ไหน อยู่ที่ความเข้าใจแต่ละคำ
ปณิธานของผู้ที่เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ คือบำเพ็ญบารมีหรือคุณความดีอย่างยอดยิ่งด้วยความเสียสละอย่างสูงสุดเพราะพระมหากรุณาคุณที่จะตรัสรู้ความจริงเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อให้ผู้อื่นได้เข้าใจธรรมะครับ เพราะฉะนั้นผู้ที่เห็นคุณค่าของพระธรรมที่พระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงตรัสรู้และทรงแสดงจึงมีปณิธานคือความตั้งใจอย่างสูงสุด ไม่หวังอะไรจากการศึกษาพระธรรมเลยทั้งสิ้นครับนอกจากศึกษาเพื่อเข้าใจธรรมะที่กำลังปรากฏที่จะพ้นไปจากภัยคืออกุศลธรรมทั้งหลายจนกว่าจะถึงนิพพานเปรียบเหมือนขอนไม้ที่ไหลเลื่อนไปสู่มหาสมุทรนั่นเองครับนี่คือเนื้อหาสาระในช่วงแรกนะครับพักสักครู่และเดี๋ยวกลับไปติดตามชมเนื้อหาในช่วงที่2ครับ